มาทำงานใหม่ๆอะครับเรามีทักษะพื้นฐานที่เกี่ยวกับวิศวกรรมเนี่ยมาพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่การได้ลงมือปฏิบัติงานจริงเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ AP
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการด้านการบริหารแผนงานก่อสร้าง ทักษะการด้านการสื่อสาร ทั้งคนในองค์กร คนนอกองค์กร ในเมื่อเราเป็น Site Engineer เนี่ยงานที่ผลักดันโครงการเนี่ยจึงเป็นที่สำคัญ และเราต้องทำให้คุณภาพงานเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ jobbkk Exclusive วันนี้เราอยู่กันที่ AP Thailand นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งของไทย แล้ววันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงตำแหน่งงาน Site Engineer ว่ามีความน่าสนใจและ Career Path เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พลอยก็อยู่กับคุณไม้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ไม้นะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Site Engineer ประจำบริษัท AP ครับ
อยากทราบว่าตำแหน่งงาน Site Engineer ของ AP Thailand เป็นยังไงบ้างคะ
ในเมื่อเราเป็น Site Engineer เนี่ยงานที่ผลักดันโครงการเนี่ยจึงเป็นที่สำคัญ และเราต้องทำให้คุณภาพงานเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ก็คือบ้านของเราเนี่ยส่งมอบให้กับลูกค้าได้ โดยที่ต้องเป็นบ้านที่มีคุณภาพดีด้วยครับ
ตำแหน่งงานนี้เหมาะกับใครบ้าง น้องจบใหม่สมัครได้ไหมคะ
น้องจบใหม่สมัครงานได้ครับ แต่มันเป็นอะไรที่ต้องเฉพาะนิดนึงนะครับ
อ่า มีความเป็น Site Engineer เนาะชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะนั้นต้องเป็นวิศวกร เป็นน้องๆวิศวกรที่เรียนทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับ
จุดเด่นของตำแหน่งงานนี้คืออะไรคะ
จุดเด่นของตำแหน่งงานนี้นะครับ น้องๆเนี่ยจะได้พัฒนาทักษะตลอดเวลาเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการด้านการสื่อสาร ทักษะการด้านวางแผน ทักษะทางด้านการสร้างก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยนอกจากจะได้รู้ลึก น้องๆจะได้รู้กว้างด้วยครับ
อืม
เราจะได้ทำงานร่วมกับทางเซลล์ทาง marketing เราจะได้ทำงานที่หลากหลาย แล้วเราจะได้รู้เรียนรู้งานไปด้วยครับ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าวิศวกรคือไม่ใช่ก่อสร้างจ๋าวิศวะจ๋าอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ วิศวกรเนี่ยเราได้โอกาสในการเรียนรู้งานหลาย ๆ อย่างด้วย วิศวกรก็มีสิทธิ์ที่จะไปขายบ้านได้เหมือนกันนะครับ
อ่า คือมีความรู้ทางด้านเซลล์
ถูกต้องครับ
เหมือนแย่งงานเซลล์ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เชิงครับ แต่มันเป็นงานการช่วยงานกันมากกว่าครับ
มีความรู้ทางด้านเซลล์
ใช่ครับ
marketing ด้วยไหมคะ
Marketing ด้วยครับ ทางด้านการโปรโมทโครงการ
อ่า
ทางด้านการจัดป้ายประชาสัมพันธ์
อืม
อันนี้เรา
ค่ะ
Site Engineer ก็ต้องรับรู้ด้วยครับ
อยากทราบแนวทางในการพัฒนาน้องๆนักศึกษาจบใหม่ที่เข้ามาร่วมงานที่ AP เป็นยังไงบ้างคะ
AP ของเราอะครับก็มีหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่า AP Academy ซึ่งคล้ายๆกับเป็นโรงเรียนที่จะสอนวิศวกรจบใหม่
ค่ะ
เราจะมีทักษะพื้นฐานที่สำคัญที่น้องๆจะสามารถนำไปใช้งานได้จริง
คุณไม้เข้ามาทำงานที่ตั้งแต่จบใหม่ก็ได้เข้ามาที่ Academy เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็มี AP Academy นะครับคอยมอบอาวุธให้เราเอาไปทำงาน
อืม
นอกจากเราทำงานแล้วอะครับ AP Academy ก็คอยเติมเต็มทักษะใหม่ๆด้วย เพราะเราคิดว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของการใช้ชีวิตคือการได้เรียนรู้ครับ
แล้วเรื่องการเติบโตในตำแหน่งงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
การเติบโตในตำแหน่งของ AP นะครับ เราไม่ได้จำกัดอายุเลยว่าเราจะต้องเติบโตในอายุเท่าไหร่แต่
ต้องอายุเท่านี้ถึงจะได้ปรับขึ้นตำแหน่งเท่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่มีเลยครับเรา ยึดที่ความสามารถกับผลงานเป็นหลักเลยครับ
การทำงานเป็น Site Engineer ที่ AP Thailand คุณไมค์ได้อะไรบ้างคะ
มาทำงานใหม่ๆอะครับเรามีทักษะพื้นฐานที่เกี่ยวกับวิศวกรรมเนี่ยมาพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่การได้ลงมือปฏิบัติงานจริงเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ AP
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการด้านการบริหารแผนงานก่อสร้าง ทักษะการด้านการสื่อสาร ทั้งคนในองค์กร คนนอกองค์กร อันนี้คือเราได้ได้หมดเลยครับ
ที่เขาบอกว่าวิศวะชอบพูดอะไรที่เป็นทางการ แล้วคนทั่วไปเขาฟังไม่รู้เรื่อง ก็คือจะไม่เกิดขึ้นกับ Site Engineer ที่ AP เลยใช่ไหม
ไม่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเราเนี่ยเราต้องบริการลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นการสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ลูกค้าเนี่ยไม่ได้จบวิศวะวิศวกรรมมาโดยตรง
อืม
ใช่ไหมครับ เราต้องสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจ
อยากให้แชร์นิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกทำงานเป็น Site Engineer ที่ AP คะ
บริษัท AP อะครับเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยกับบริษัท
อืม
AP เราเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือเราไม่ตกงานแน่นอน
อ่า
กับการอยู่ AP Thailand
เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เรื่องตกงาน
สำคัญมากเลยครับ แล้วก็ AP เนี่ยมีนโยบายดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราไม่เคยคัดพนักงานออกไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรต่างๆ
อืม แล้วคุณไม้มาทำงานที่นี่ได้พัฒนาอะไรบ้างคะ
ได้พัฒนาเยอะมากเลยครับ ทั้งด้านการก่อสร้างนะครับ เราเนี่ยได้เรียนรู้ทางการก่อสร้างบ้าน การก่อสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถนน บ่อบำบัด อาคารสโมสร อาคารขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสวน เราก็ต้องเรียนรู้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งการบริการลูกค้า อันนี้คือการสื่อสารที่สำคัญ และ AP อะครับ เราก็มีการส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับลูกค้าครับ
สุดท้ายค่ะ อยากให้ฝากถึงน้องๆที่อยากทำงานเป็น Site Engineer ที่ AP
ครับน้องๆไม่ต้องกลัวเลยครับ AP ของเรามีหน่วยงานนะครับที่เรียกว่า AP Academy นะครับซึ่งจะช่วยให้น้องๆเนี่ยได้รับทักษะสำคัญในด้านวิศวกรรมเนี่ยเอาไปทำงานนะครับส่วนน้องๆไปทำงานแล้วเนี่ยเจออุปสรรคอะไรเนี่ยเรามี AP คอย support ที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถทำงานได้ราบเรียบมากขึ้นนะครับและสวัสดิการของ AP เนี่ยก็ครอบคลุมกับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบัน เชิญน้องๆที่จบทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับมาร่วมทำงานกับบริษัท AP เราครับ
ฉะนั้นน้องๆที่สนใจตำแหน่ง Site Engineer อย่ารอช้านะคะ มีโอกาสและความก้าวหน้าความเติบโตรอน้องๆอยู่เสมอค่ะ รีบสมัครเข้ามากันนะคะ
ดีสมัครมานะครับ